มื้อนี้มาตามพ่อขุนโค้งสุดท้าย เคยเข้ามาแล้วสามงวดซ้อน เพิ่นให้มาแล้วงวดแรกเลขนั่นน่ะโค้งสุดท้ายเพิ่นมาฝันว่าเพิ่นได้ปลาจะเป็นตัวใดลองไปติดตามกันได้เลยค่ะ
สวัสดีครับพ่อคุณครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
วันนี้ก็มาตามโค้งสุดท้ายเนาะก็ดี FC คอมเมนต์มาหลายว่าตามมาคุณแน่ๆนะครับ
อืม
อืมหมวดก้อนพอแล้วก็ถือทั้งบนทั้งล่างเนาะ
ค่ะ
ก็เขามาแล้วต่อกันสามหมวดระหว่างสี่เนาะอืมพี่น้อง FC ก็มักนะครับ อยากให้ตามหลายๆเนี่ยว่าพอคุณแล้วฟันแม่นเด้อนะครับแต่มาตามโค้งสุดท้ายให้เนาะได้ยินข่าวว่าพอฝันคืนล่าสุดนี่เนาะ
ค่ะ
คืนวันศีลนะครับเนาะอืมเพิ่นก็ว่าเพิ่นซื้อลอตเตอรี่ไว้แล้วนะครับ ฝันนี่จะได้ซื้อลอตเตอรี่ไว้
ค่ะ
ก็ลองฟังความฝันพอนะครับ แต่ว่าเป็นเลขไปตีจะน้อยเนาะพอแล้วว่า
ค่ะ
แต่ว่าพอเราก็ตีแม่นเดี๋ยวตามฟังมานะครับ เอาขอลองฟังความฝันของพ่อผมเนาะขอบคุณครับอันพ่อพ่อฝันอะไรครับผม
เออฝันว่าเห็นเป็ดฝันเห็นปลาอยู่ในกระถาง
กระถางเหรอวะ
เออกระถางดำๆนิดหน่อยๆเฮานี่
อืมกระถางใส่อันดอกไม้เนี่ย
ซักผ้านี่เออถางซัก
กลางใส่
อ๋อ
ผ้านี่
ดอกไม้
อ๋อกระมังใส่ผ้าผ่าเนาะ
กะละมังดำๆมัน เป็นปลาอยู่ในกระถางบาดเอาเวียงมางุ้มอย่ามันเต้นดึงขึ้นมาเป็นเป็นเป็ดไปจับขาเป็ดไว้บาดเอาเวียงมางุ้มขึ้นดึงมาเป็นเป็ดนั่นเท่านั้นล่ะเกิดว่าวิ่งเป็นศูนย์กระถางก็เป็นศูนย์
อืม
เป็ดก็เป็นแปดปลาก็เป็นแปดแหละ
อืม
ปลาเจ็ดปลาแปด
ไปเก็ตปลาแปดเนาะเนาะโอ้แสดงอีพ่อฟันเนี่ยเห็นปลาเนี่ยกับกระมัง
กะละมัง
เออกระมังเนาะที่เขาซักผ้าเนาะเนาะ
เออกะละมังหน่อยๆดำๆมันน่ะ
ยามมันโดดออกก็สิพอ
อย่ามันโดดก็เลยเวียงมางุ้ม
หยิบมันงุ้มไว้
พ่อจับขึ้นมาไปเป็นเป็ด
เออ
จับเป็นห้องกาบกาบกาบมัน
อื
เก้าเก้าไปนี่ก็ก็พอตีดอก
ม เออ
ก็เลยซื้อเลขเก้าศูนย์แปด
โอ้พอซื้อเก้าศูนย์แปดไปเนาะซื้อลอตเตอรี่เลยเดี๋ยวว่า
ซื้อแล้ว
โอ้ฝันในตีนะไม่ตีเนาะ
ค่ะ
มันกะตีมองในสองแง่เด้เอ่อปลาเนี่ยอาจจะเป็นเจ็ดเป็นแปดก็ได้
ค่ะ
อยู่ในกระมังกระมังมันเป็นวงกลมเนาะเป็นศูนย์เนาะพ่อเนาะ
เป็นศูนย์กะละมังเป็นศูนย์
ผมมันนี่เป็นศูนย์ วิ่งก็จะเป็นศูนย์นะ
อืม
วิ่งก็เป็นศูนย์อีก
ยิงกับศูนย์เนาะบาดนี้บัดจับขึ้นมาแล้วเป็น เป็นเป็ด
เป็นเป็ด
อืมให้จับกับเจ็ดวะ
อืม
เอาหรือเป็นห่างก็ได้เลยแต่พี่น้อง แต่ว่าเสียวตามคุณพ่อเลยว่าเก้าศูนย์แปดกับวาตีปลาเป็นเจ็ดมันเจ็ดศูนย์แปดนะพ่อเนาะ
เออเจ็ดศูนย์แปด
อืมแต่ลอตเตอรี่พ่อซื้อไว้นั่นเก้าศูนย์แปด
เก้าศูนย์แปด
อืมก็เลยตัดให้นะเก้าศูนย์แปดศูนย์เจ็ดศูนย์นะครับเจ็ดแปดตัวพอละมักโมหรือว่ามักศูนย์แปดเนาะพ่อเนาะ
เออนั่นแหละ
ศูนย์แปดกับเก้าศูนย์แปดนี่แหละนะอืมให้พี่น้อง เอามักตามพอก็เอาเศร้าศูนย์แปดเลยนะครับ กับศูนย์แปดนี่แหละอืมเพราะว่ามันมันเป็นฝันในตีแม่ไม่ตุ้ย
ค่ะ
แต่ว่าอันเอามาตามที่แรกพอฝันยังก่อนเหรอ
วันผู้สาวกอด
ฝันผู้สาวกอด
ฝันผู้สาวก่อนเนาะปกติเก่าซีเลยเนาะ
ค่ะ
อืมเก่าซีเลขบ้าน แต่ว่าย้ายย้ายเป็นเบิ้งหมดเลย
อืมยายนอนเบิ่ง
เออบ้านเลขที่พ่อบ้านเลขที่อะไรก่อนบ้านบ้านพ่อนี่
ฝันว่าผู้สาวกอด
หาซื้อๆตัวนั้น
ฮะ
หาซื้อๆ
วันนั้นหาซื้อเนาะ
อืม
เขาก็เลยตีศูนย์หาเนาะตอนเนาะ
เออ
ฝันว่าผู้สาวกอด
แต่ว่าบ้านพ่อหลังนี่เด้
หลังนี้นะหนึ่งแปดหก
โอ้หนึ่งแปดหกเนาะ
ค่ะ
บ้านเลขที่พ่อเด้อครับหนึ่งแปดหกนะครับอืมแต่ว่าฝันล่าสุดนี่ก็ได้มาแล้วเนาะ
ค่ะ
เอามาแบ่งปันพี่น้อง FC เด้อนะครับ ฝันวันศีลครับฝันเป็นปริศนา
ค่ะ
อืมคือว่าเบิ่งจะหนึ่งกะตีง่ายอยู่
ค่ะ
เบิ่งจะหนึ่งก็ซับซ้อนจังหน่อย
ฝันว่าเป็ด เป็ดกับอั่น
เป็ดกับปลา
บ่แม่นมัน
เป็ดกับปลา
มันมันต้องมันต้องไล่ลำดับไหมมันจะบ่งง
ติ
คือ
มันก็เป็นขันมันตีเป็ดกับปลาก็เจ็ดแปดแปดเจ็ดเท่านั้น
อืม
ก็ส่ำนั้นแหละ
เนาะ
อือเป็ดก็แปดปลาก็เจ็ดติ
เออ
แล้วก็เจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ดแปดศูนย์ศูนย์แปดเท่านั้น
เจ็ดแปด
ปลานี่
อืม
ก็มีเท่านั้นเลย
เป็นเจ็ดแปดแต่เก่าก็เป็นโอ๊ยเป็นเจ็ดติ
ครับ บ่ให้เฮาเลี้ยงความฝันพอดีเลี้ยงเด้หมายถึงว่าต้องไล่ลำดับมันถูกต้องนะ
ลำดับมัน
คือว่าปลาในกะละมังเนาะ
เออมันเป็นเจ็ดมันเป็นเจ็ดกับศูนย์นี่แหละล่ะกะละมั่งมันมีกลมแล้วไหม
อืม อืมบาดนี้ย่านปลาโดดเอาหวีมางุ้ม
อืม
หวีมางุ้มปั๊บเนี่ยบาดจับขึ้นมาเป็นเป็ดบาดนี่
เออ
เป็ดเอามือจับก็ห้องกาบกาบอยู่
เออ เออ
เพราะว่าน่ะเป็ดกับตีบ่ได้แนวอื่น
แปดอย่างเดียว
ตีแปดอย่างเดียวเนาะ
แม่นแปด
อืมก็แปดกะละมังก็พอตีศูนย์หวีก็ศูนย์
เออ
อืมปลาก็สิเป็นเจ็ดหรือเป็นเก้าเพราะว่าตีเพราะว่าแต่ที่แน่ๆพ่อซื้อเก้าศูนย์แปดไว้
เออ
ลอตเตอรี่เนาะ
อ่า
เขาก็เลยว่าวงวงตัวพอซื้อนี่ล่ะเก้าศูนย์แปดเก้าศูนย์แปดเด้อนะครับ
มักมักแปดศูนย์ศูนย์แปด
แต่ว่าเลขลอตเตอรี่ตัวนี้เขาขายเบิดแล้วดิ
เออ ตัวนี้พอเก้าศูนย์แปดหรือเปล่า
ตัวใด
เออแปดศูนย์ศูนย์แปดนั่นเบิดแล้ว
โอ้เบิดแล้วโอ้ขายดีป่าวะ
หมดแล้ว แปดศูนย์บ่มีแล้วว่ะ
ของบักเสียมเขาว่ายัง
อืมขายดีเนาะ
เออแปดศูนย์หมดแล้ว
ครับผมเอาตามนี้เด้อนะครับสำหรับความฝันของพ่อขุนโค้งสุดท้ายเด้อนะครับ มันเป็นปริศนาเด้อตีจะหน่อยเด้อพี่น้องน้องตีซอยกันเนาะมารวยกะตีประมาณนี้แหละครับ คุณพ่อนะครับ แต่ว่าตัวพอเราฟันผู้เดียวตีผู้เดียวเนี่ยเราตีเก้าศูนย์แปดเด้อนะครับ แต่ว่าหมอเลยว่าเออปลาอาจจะเป็นเจ็ดก็ได้นะครับก็เลยตีเจ็ดศูนย์แปดเนาะแต่ว่าคุณพ่อก็ว่าเออจับเป็ดขึ้นมาเพิ่นว่าเจ็ดแปดแปดเจ็ดนี่แหละหรือเก้าศูนย์ก็ได้แปดศูนย์ก็ได้เจ็ดศูนย์ก็ได้เนาะ
ค่ะ
อืม
บอกไปหลายมันก็หลายพอแล้วว่าเอาวงให้นะครับ เป็นศูนย์แปดกับเก้าศูนย์แปดซ้ำนี่เนาะ
ทำนี่แหละ
อืมพี่น้องมักได้ก็ลองคอมเมนต์มาตีเอานะครับอย่าว่าหลายตัวเด้อนะครับหลายตัวก็เบิ่งตัววงอะไรบ่อยากหลายตัวเนาะ
ค่ะ ค่ะ
บ่มันหลายตัว
อืมให้ว่าหลายตัวเอาตัววง
อืม
ให้ชัดเจนเนาะเพราะว่าพอเราซื้อลอตเตอรี่ไว้เก้าศูนย์แปดเด้อนะครับ
ค่ะ
อืมมันมันเป็นปริศนาไหมเป็นจะได้ตีดอกนะครับสำหรับความฝันพอเราก็ลองพิจารณาเอาเด้อนะครับบ่ได้มักตัวใดก็เรียกเอาพอขุนแล้วก็คนฝันแม่นถือเก็บสงวดด้วยกัน
ลม ค่ะ
แต่เราอีพอแล้วนะอืมเป็นตัวเฮ็ดหยังผู้บับผู้บับอยู่
ลมเขาเจ้าสิว่าโอ้คือโซเลคือปลิวพัดลมตีไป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 
เออ เออ
ฮะ
โอ้โทรศัพท์บ่เดี๋ยวเฮ็ดพ่อใหญ่บ่
เอาไม่ใช่เป็นกล้องวงจร
โอ้เฮ็ดวงจรให้เอาตั้งพ่อใหญ่ได้บ่ล่ะ
รหัส มีรหัสบ่นี่
เฮ้ยหาเป็นอยู่ไหนนี่
ไม่ใช่ไม่ใช่รหัสบ่
มึงเอาตัว
มีบ่เนาะ
รหัส
มีบ่ <laughs> เอาบ่ได้ล่ะเด้อพ่อใหญ่ทายอยู่นั่งเรียนรถเดี๋ยวพ่อใหญ่บอกว่าพ่อใหญ่เข้าเอิ้นอืมเอานะครับขอบคุณกับฟันเสียล่าสุดพี่น้องเอ้ยนะครับตีช่วยกันเรื่องไหนมันก็เป็นมันเป็นเหล็กตีไหมแปลกเลยจะได้จับปลาขึ้นมาเป็นเปียดเนาะ
บ่ได้เป็นเลขตีดอกมันเป็นเลขกัน
เลขได้ป่ะความคิดป่ะ
มันเป็นเลขจับใส่กันเลย
โอ้จับใส่เลยป่ะพ่อ
มันแบบเห็นฝันเห็นแต่ละ
โอ
บ่
้
อย่างก็ตีเนาะ
มันบ่ได้เป็นเลขปัญหาน่ะนะเพราะ
โอ้มันเป็นปัญหาเนาะเออบอกสุฟังเลยพอบอกวิธีตีพอตียังไง
เป็ดกับปลาซั่น
เป็ดนี่เป็ดก็เป็นแปดปลาก็เป็นเจ็ดบ่เจ็ดกับแปดมีเท่านั้นเลย
เออ
คันบ่ว่าแปดอันคันบ่ว่าเจ็ดแปดแปดเจ็ดก็มีเท่านั้น
ให้ให้ให้แบบง่ายว่าแบบเดี๋ยวจับใส่กันเลยมาพอ
เออจับใส่ก็คือศูนย์เจ็ดเจ็ดศูนย์อันแปดศูนย์ศูนย์แปดมันเป็นเลขจับมาแล้วจับใส่กันเลย
อืม เออ บ่ได้ตีเนาะ
ว่าหญิงก็เป็นศูนย์กระถางก็เป็นศูนย์ปลาก็เป็นเจ็ดแล้วเป็ดก็เป็นแปดนั่นแหละ
อืมแปดศูนย์
จับซับกันเอามันมีเท่านั้น
โอ
เจ็ดแปด้
พอเราตีแม่นได้ไหมตุ้ยอืมแต่ที่
เพิ่นตีตามจำนวนสัตว์ติ
ว่ามันผิดตรงตัวเลยเปลี่ยนคือแปดนะนะ
ปลาคือเจ็ด
กระมังคือศูนย์สิแล้วก็เอาใส่เลยนะเอาแปดศูนย์เจ็ดศูนย์ไปโหลดสินะ
เออ เออคันบ่ว่ากระถางเป็นศูนย์วิ่งเป็นศูนย์
อืม
เจ็ดศูนย์เจ็ดศูนย์ไป
แต่ว่าที่พอเอาเก้าเนี่ยเพราะว่าเปลี่ยนห้องกับข้าวอยู่เพราะว่า
เออมันกับกามันต้องหรือมันจะว่าเก้าอย่างนี้เลย
พอเจ้าลอตเตอรี่เราซื้อไว้คือเก้าศูนย์แปดเนาะเขาก็ต้องอิงตามจากความเราซื้อลอตเตอรี่ไว้เนาะ
ค่ะ
แต่ว่าพี่น้องที่เอาง่ายๆคือพอว่าเลขจับใส่กันโหลดปลาเก็ตเปียดแปด
มันบ่เป็นเลขปัญหา
โอ้เป็นปัญหาเนาะพอเนาะ
อืมบ่เป็นตีมาโง่มาแย่งกันสิตีกันนะ
โอ้ เออ ครับครับเข้าใจแล้วความหมายพอเนาะ
ค่ะ
โอ้เฮาบ่เคยคิดที่เทียได้แม่นตุ้ย
มัน
แล้วก็คือแต่ว่าเป็นปัญหาที่เขียนมาแม่นคือพอระหว่างแม่นอีหลี
มันเป็นปัญหาเดะมัน
อันเลขกันไม่ยิ่งเข้าไปก่อนเนี่ยมันมันก็เป็นโตแล้วเด้
เออเออ
ไม่ยิ่งก็เป็นสี่พ่อพ่อก็เป็นผู้เฒ่าเก่าแล้วเด้
โอ้เก้าสี่ซำนั้น
เออ
มันก็ตีง่ายๆว่าติ
อืมนี่ผู้ตีเก่งไปสิล่ะแม่นติเพิ่งเฮาเนี่ยมันคิดหน้าคิดหลังอยู่
เก้าสี่สี่เก้าท่าน
อืม
คันผู้เฒ่าไม่ยิ่งแท้ก็
เก้าติ
เออก็เก้าเก้าแล้วล่ะ
อืมให้มียิงต้องมียิงผู้มียิงเฒ่า
เออคือไม่ยิ่งไม่ยิ่งกลางคน
มีหยังเฒ่าก็คือเก้าเก้า
เออก็เลยบ่ได้เป็นเก้า
เออบ่ได้เป็นเก้ามันเป็นสี่
อืมเห็นบ่เห็นว่าผู้ตีเป็นแม่นติให้ให้ผู้เฒ่าเก่าเลยเพิ่นอย่าเป็นเก่าเก่าพอระหว่าง
ค่ะตาเลาตีจั่งซั้นน่ะ
ตีเลยเก่งเนาะ
ตีได้เพิ่นว่าเพิ่นตียามใดมันแม่นเพิ่นว่า
เอา เอาก็ตามพอว่าล่ะเพิ่นว่าให้
ให้ตีแบบนี้ว่าติ
จับใส่กันเลยบ่ต้องตียากเพิ่นว่า
อืม
ปลาเก็ดเอ่อเป็ดแปดเพิ่นว่านะครับ
ฝันได้ไป
ว่าสั่นกับเป็ดอยู่ในอ่างกับเป็ดในถังกระมังนี่ก็ศูนย์แปดไปเลยนะครับ แต่ว่าตัวเราซื้อไว้แล้วนะครับเก้าศูนย์แปดเด้อนะครับ คุณพ่อซื้อไว้
เจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ดแปดศูนย์ศูนย์แปดไปเลยมีเท่านั้นเด้
อืมเนาะ
กระถางก็เป็นศูนย์วิ่งก็เป็นศูนย์เลยไหม
ครับผม
มันเป็นตัวอย่างเลยไหม
มีตัวอย่างเนาะพ่อเนาะโอ้ง่ายยังเจ็ดศูนย์แปดศูนย์เลยเนาะพ่อเนาะ
เออ
หรือจะเอาเป็ดกับปลาใส่กันก็เป็นเจ็ดแปดไปเลย
เออเท่านั้น
ครับอ้าวให้โชคให้มาน้ำพอคมเด้อเออแม่นพอขุนเด้อนะครับ หาว่าคมมาเลยลุง
ค่ะ
เอานะครับ พอขุนเด้อนะครับเพิ่นฟันมันถือสามงวดซ้อนมาแล้วล่าสุดนี่ถือทั้งบนทั้งล่างวันนี้เพิ่นฝันนี่แหละนะครับ
ค่ะ
อืมฝันว่าเห็นปลาในกะละมังนะครับย่านปลาโดดออกก็เลยเอาวิ่งมางุ้มไว้บาดเสียวขึ้นจับขึ้นมาเป็นเป็ดห้องกาบกาบไปเพิ่นว่าเพิ่นซื้อลอตเตอรี่ไปเก้าศูนย์แปดนะครับ อีกอย่างหนึ่งก็ตีปลาเป็นเจ็ดคือเป็นเจ็ดศูนย์แปดนะครับ ตัวเพิ่นมักจับใส่กันคือเจ็ดแปดศูนย์แปดนะครับเจ็ดศูนย์เก้าศูนย์ทำนี่นะครับเนาะเอาให้โชคให้มันนะพอขุนเด้อนะครับ ตัวเพิ่นมักเรียกก็คือศูนย์แปดนะครับเก้าศูนย์แปดนะครับเจ็ดแปดทำนี่แหละวงให้สามตัวให้โชคให้มันนะพอขุนนะครับเด้อขอบคุณเลยครับคุณพ่อนะครับ
ค่ะ
เอ้ยที่ชมมันเนาะไหนเงินทุนใส่นะพ่ออ่าสวัสดีครับเดี๋ยวแล้ว